สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำวันนี้จะพาไป บุกดงบอนสี หนึ่งในตับพุทธประวัติ นะครับบอนสีที่จะพาไปในวันนี้ นะครับนั่นก็คือบอนสีพระโมคคัลลานะนั่นเองครับผมก่อนที่เราจะทำการล้างบ่อตรงนี้ก่อนที่จะรื้อกระถางเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินปลูกนะครับจะพามาบุก บอนสีพระโมคคัลลานะมาดูว่าต้นที่แยกหน่อไว้นะครับที่จะเอาไว้ตั้งแม่เป็นยังไงบ้าง นี่ ตู้นี้เลยครับผม นี่ตู้ท้ายเลยตู้สุดท้ายเลยตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับใบก็เริ่มโทรมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ต้นเขาจะโตแค่ไหนนะครับจะได้ทำการล้างกระถางนะครับล้างกระถางแล้วก็ จะได้เปลี่ยนกระถางใหม่ส่วนต้นไหนที่ หัวมีเขี้ยวเยอะมีหน่อก็จะทำการแยกหน่อแล้วก็ผ่าหัวทำจำนวนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันวันนี้นะครับ ที่ เงียบๆไปหลายวันก็เนี่ยนะครับผม <laughs> อยู่ในช่วงที่เคลียร์ต้นไม้นะครับเคลียร์ต้นไม้เพราะว่าเนี่ยต้นไม้เนี่ยยังไม่หมดเลยนะครับเนี่ย คือล้างบ่อ ล้างบ่อสองบ่อนี้นะครับ ล้างแล้วก็นำบอนสีที่อยู่ในตู้นะออกมาเปลี่ยนนะครับออกมาเปลี่ยนกระถาง อัพไซส์เปลี่ยนดินปลูกใหม่นะครับ เนี่ยหลายๆต้นก็จะเอาออกมาปลูกนอกตู้เนี่ยอยู่นอกตู้ได้แล้วตอนนี้เขาปรับสภาพได้แล้วก็จะเอามาเลี้ยงนอกตู้นะครับเพราะว่าหลายๆต้นก็คือโตสมบูรณ์แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ที่เหลืออยู่ตรงนั้นจะเป็นลูกไม้ด้วยนะครับจะเป็นลูกไม้ก็ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนคือตอนนี้เอาบอนสีที่มีชื่อเนี่ยเข้าตู้ไปก่อน นะครับหลายๆต้นถ้าเกิดเราอพอที่จะมีจำนวนเราก็มาลงแปลงแบบนี้ครับ เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มที่จะอยู่ตัวแล้วเริ่มจะเกิดแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ใบแบบเขียว สดมากๆนี่คือเทพอักษราแผลงเขียว ดูดูหน้านี้โอ้โหสีสดมากนะครับเทพอักษราแผงเขียวนี่ นะครับนี่สีสดมากคือใบหนานะครับใบหนาแล้วก็ สดมากนี่ออกดอกแล้ว นะครับออกดอกแล้วอันนี้ก็มีหน่อแล้วด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นฝุ่น นะครับเทพอักษราเขียว คือเป็นเทพอักษราสาย dark ไปเลยนะครับจากเป็นบอนด่างก็เป็นบอนสาย dark ไปเลยนะครับเนี่ยเทพอักษรา เห็นไหมครับว่าขนาดเขาไม่ด่างนะครับเราก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆจนตอนนี้เนี่ยขยายจำนวนออกมาแล้วก็แบ่งให้กับ ญาติโยมไปปลูกด้วยบางคนมาที่สวนเราก็แบ่งให้ที่ที่มีจำนวนจนตอนนี้หมดแล้ว นะครับก็จะเหลือแค่ประมาณเนี้ยที่ลงแปลงนะครับนอกนั้นก็แบ่งให้ไปปลูกนะครับฝั่งนี้ก็มีหลายๆต้นนะครับที่เอาลงไปแล้วแต่ว่า กำลังจะงอกนะครับหลายๆต้นก็กำลังจะงอกเดี๋ยวพองอกขึ้นมาก็จะเป็นพุ่มเป็นฟอร์มกอสวยงาม นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝั่งนี้ด้วย นะครับ เรามาเช็คกันนะครับจะได้ นำไปทำจำนวนนะครับหลายๆท่านก็ยังไม่มีดูดินคือแห้งหมดเลยนะครับแล้วดูใบ ใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่มากๆดู คือแบบโอ้โหเนี่ย ใหญ่แบบใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะมากนะครับ เหมือนเราทิ้งให้เขาโทรมนะครับ ทีนี้ก็จะเอาไปทำจำนวนแล้ว ใบใหญ่มากนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ เริ่มมีจากที่มีใบเดียวนะครับนี่ก็เริ่มมีหลายๆใบเนี่ย ดูใบล่าสุด กระดูกชัดเจนมากนะครับ กระดูกขาว พื้นแดงนะครับ หลายๆท่านได้ไปก็สอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย คือมันจะมีกระดูกขาวกับกระดูกเขียวเนี่ยกระดูกเขียว อยู่ที่นี่มีสองแบบเลยนะครับ นี่กระดูกเขียว อันนี้กระดูกขาวนะครับ แต่ว่าพื้นแดงเหมือนกัน นะครับ บางท่านก็อาจจะ อบอกว่าไปคล้ายกับเทพนรสิงห์อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้คือจะต้องรีบ ทำ คือจะต้องรีบรื้อแล้วเพราะว่าเนี่ย โดนเพลี้ยไฟลายแดงบุกอย่างหนักเลย ก็พอดีแหละครับ ผมก็จะได้นำออกไป ทำจำนวนนะทำจำนวน สำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่มีพระโมคคัลลานะนะครับ ก็ เนี่ยตัวนี้ก็ เริ่มโทรมละนะครับ เชื่อว่า ก็คงจะสร้างหัวได้พอสมควรแล้ว ไม่งั้นใบเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ อันนี้คือเขาโทรมแล้วนะครับ ถ้ามาเห็นตอนที่เขาสดชื่นนี่โอ้โห จะอลังการกว่านี้มาก และนี่ขนาดโทรมนะ หน้าเขาก็ยังใช้ได้อยู่เนี่ย หน้ายังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยอยู่นี่จะมีทั้งหมด สาม เก้าเอ่อ หกเก้าสิบกระถาง สิบกระถางก็จะอาจจะได้ทำจำนวนอยู่ประมาณหก หกกระถางนะครับ ที่เหลือก็ นำ ไปเปลี่ยนดินปลูกนะครับ หัวอาจจะยังไม่ใหญ่มากนะครับไอ้สี่กระถางฝั่งนี้ นะครับ ที่ทำการแยกหน่อ ส่วนฝั่งนี้หกกระถางนี่ก็คือ ปลูกนานแล้วก็น่าจะหัวใหญ่พอสมควรนะครับ ก็จะเอาไปแยกนี้ให้ดู ดงพระโมคคัลลานะนะครับ ใหญ่มาก นะครับ ดงพระโมคคัลลานะ แล้วก็ยังมีชุดก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่ผ่าไปแล้ว นะครับ ผ่าชิ้นใหญ่เขาก็เลยโตไวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เก็บไว้ตั้งแม่อีกนะครับ เก็บไว้ตั้งแม่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ผ่าแล้วชุดนั้นก็จะเอาไว้ตั้งแม่เป็นชุดต่อไปนะครับ เราก็จะขยายไว้เยอะๆเลยพระโมคคัลลานะนี่สวยงามแล้วใบแบบ ยิ่งใหญ่มากนะ <laughs> ใบใหญ่มาก นะครับ แล้วสีของเขาเนี่ยคือแดงสดมากนะครับ สีแดงสดมากยิ่งกระดูกขาวเห็นไหมครับ กระดูกขาวตัวนี้ชัดเจนเลย นะครับ อันนี้คือพระโมคคัลลานะนะครับ พระโมคคัลลานะ อยู่ในตับพุทธประวัตินะครับ ส่วน ข้างๆกันนี้นะครับ เราก็จะทยอย ทยอยล้าง นะครับ ก็จะมีเป็นตับพุทธประวัติเหมือนกันที่เคยอัปเดตให้ชมไปแล้วนะครับสำหรับตู้นี้ ก็จะทยอยทยอย แล้วก็ตัวที่จะต้องรีบทำก็คงจะเป็นนางวิสาขา นางวิสาขานี่ก็เป็นมหาอุบาสิกานะครับ อยู่ใน พุทธศาสนานะครับ อันนี้เป็นบอนด่างนะครับ อันนี้เป็นบอนด่าง นามว่านางวิสาขา นะครับทรงเขาเริ่มไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้แต่ใบไม้แล้วทีนี้พอถึงช่วงที่เขาโตเต็มที่แล้วก็ ใบไม้เริ่มย่อยสลายฟอร์มเขาจะเป็นแบบนี้แล้วยิ่งมาเจอเพี้ยไฟลายแดงก็ ทุกอย่างก็คือโทรมหมดเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเขาโตเต็มที่แล้วเราก็จะเอาไปทำจำนวนต่อแล้วก็นางสุชาดานะครับถัดจากนางวิสาขาก็จะเป็นนางสุชาดาหน้าสีชมพูแบบนี้นะครับหน้าสีชมพูแบบนี้นี่ใครชอบสีหวานๆนางสุชาดาเห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะหน้าหวานๆแบบนี้ชมพูขาวนะครับในชมพูขาวมีลูกอยู่นะครับเดี๋ยวจะทยอยแยกหน่อ แล้วก็ทยอยทำจำนวนเพิ่มอีกนะครับชุดใหม่ เขาก็คงเนี่ยอันนี้เป็นแม่ใหญ่นะครับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ต้นแรกเลยนะครับที่ อันนี้เป็นลูกๆของเขานะครับ ก็จะทยอยทำจำนวน ชมพูทวีปเช่นเดียวกันเนี่ยชมพูทวีปนี่สวยนะครับชมพู ป้ายสวยมากนะครับป้ายกำลังดีป้ายกำลังพอดีไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป เห็นนะครับต้นนี้สวย ส่วนแม่ใหญ่ต้นนี้ก็โทรมไปแล้ว นะครับสงสัยต้อง รื้อกระถางนะครับรื้อกระถางล้างหัว นะครับแล้วก็ดูเขี้ยวนะครับถ้าเขี้ยวเยอะก็ ขยายจำนวนต่อไปถ้าถ้าเกิดเขี้ยวไม่เยอะก็ ปลูกกลับคืนนะครับให้เขาได้ ฟื้นขึ้นมานะครับก็คือต้องเปลี่ยนดินปลูกนั่นเอง นะครับฝั่งนี้ก็เป็น ตับนางสงกรานต์ก็จะทยอยเปลี่ยนนี่นางกิรินีมีเยอะนะครับ มีเยอะมากก็จะทยอยแยกแยกออกนะครับตัวไหนที่ มันมีมากแล้วก็อาจจะเลี้ยงฟอร์มกอไปเลยเนี่ยฟอร์มกอก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับนางกิรินีเห็นไหมครับ นางกิรินีสี เข้มๆแบบนี้ใบใหญ่ๆนะครับนางกิรินีเนี่ย สีสวยมากนะครับ สวยงาม นางกิรินีอันนี้นาง มนทา นะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ยังไม่ได้กัดแดงมากก็มีลูกเหมือนกันนะครับ นางมนทา นะครับ อันนี้น่าจะเป็นทุงสะเทวีเนี่ย ทุงสะเทวีก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับที่เหลือเราก็ แบ่งแบ่งปันไปปลูกหมดแล้วนะครับ นี่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลก็โทรมโทรมไปเยอะเลยโคราคะนี่ก็มี มีแยกไว้อยู่พอสมควรนะครับมี หน่อที่แยกไว้อยู่อีกตู้หนึ่งนะครับตู้เล็กๆที่เคยถ่ายให้ดูนะครับต้นนี้จะให้ให้ลูกดีนะครับโคราคะ เทวีนะครับเป็นนางสงกรานต์ถ้าจะไม่ผิดนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์นะครับโคราคะ ก็จะออกโทนขาวๆหน้าขาวๆแบบนี้นะครับขอบจะเข้มๆหน่อย สำหรับโคราคะนะครับถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยเส้นเส้นไล่ไล่สีสวยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเป็นบอนสายสายเข้มเนี่ยแล้วเส้นเข้มๆเนี่ยจะสวยงามมากอันนี้เขาเป็นบอน แบบขาวสีเบาๆซอฟๆนะครับขาวบริสุทธิ์ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนแต่ว่าเส้นเขาสวย นะครับถ้าเกิดเขาเป็นเส้นเข้มๆนี่แบบโอ้โห จะสวยงามมากนะครับ ฝั่งนี้ก็มีหลายๆต้นนะครับเนี่ย ตัวนี้ยิ่งเยอะเลยอ่ากิมิทาเนี่ยอันนี้กิมิทาสองที่เคยถ่ายให้ดูใน อี พี ก่อน นะกิมิทาสองนี่ก็ให้ลูกดีมากแล้วก็อยู่อีกตู้หนึ่งก็มีนะครับมี แต่ว่าเขาจะต้นใหญ่นะครับเขาจะต้นใหญ่ใครที่สนใจก็มามารับเอาที่สวนกิมิทาสองเนี่ย กัดสีแบบนี้ สีสดๆอย่างนี้เลย นะครับส่วนกิมิทาหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวรอเขากัดอีกหน่อยนะครับ จะต้องเปลี่ยนดินปลูกให้ใหม่เลย นะครับฝั่งโน้นก็ มงคลทรัพย์กับเทพทรงธรรมนะครับมงคลทรัพย์กับเทพทรงธรรมที่ คล้ายกันมากเลย จนแยกไม่ออกเลยนะครับแยกไม่ออกเลย นี่ก็เป็นต้นเดียวกันด้วยซ้ำ <laughs> นะครับมงคลทรัพย์กับเทพทรงธรรมฝั่งนั้นนะครับวันนี้ก็พามา อัปเดตนะครับอัปเดต หลังจากที่ หยุด ลงคลิปไปนานเพราะว่าเนี่ยสองตู้นี้เนี่ยใช้เวลาอยู่ สองเกือบสองสัปดาห์นะครับในการเคลียร์คือเราเห็นตู้ไม่เยอะก็จริงแต่พอเอาต้นไม้ออกมา <laughs> โอ้โห คือในตู้น่ะต้นไม้เราวางค่อนข้างที่จะเบียดกันเยอะใช่ไหมครับพอนี้พอออกมาปุ๊บ กว่าจะเปลี่ยนกระถางเสร็จกว่าจะ ต้นไหนแยกหน่อได้เราก็แยกต้นไหนที่ เยอะแล้วจนต้องเอามาลงแปลงแบบนี้นะครับเพราะว่า อย่างหนึ่งก็คือใบไม้เราก็มีจำกัดด้วยต้นไหนที่พอจะลงแปลงได้เราก็ปลูกนอกตู้ไปเลยลงดินไปเลย นะครับแล้วก็ คัดเอาเฉพาะบอน ที่หน้าสวยๆหรือว่าบอนที่มีชื่อนะครับแล้วก็เอาเข้าตู้ ตัวที่ อพอที่จะ อยู่ได้นานๆหน่อยนะครับหน้าสวยๆเงี้ยเราก็เก็บเข้าตู้ตั้งแม่ต่อไป นะครับส่วนต้นไหนที่เป็นลูกไม้เนี่ยเราเราก็จะเอามาทำเป็นฟอร์มกอ นะครับนี่ก็ยังเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ ยังไม่ได้ เปลี่ยนกระถางนะครับเนี่ยพวกนี้ก็จะทำเป็นฟอร์มกอทั้งหมดเลย นะครับลูกไม้เนี่ยเดี๋ยวลงแปลงให้หมดเลย นะครับลูกไม้นี่ลูกไม้ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ก็ลูกไม้เนี่ยนครพนมกับเงินทองนาคผสมกัน นะครับนี่ก็ทิ้ง ปล่อยให้เขาทิ้งดอกไปเลยนะครับไม่ได้เก็บเกสรแล้วก็ไม่ได้ผสมด้วย นะครับอันนี้ก็ลูกไม้หน้าขาว เนี่ยหน้าขาวด่างเขียวลูกไม้ใบบาง ใบบางๆแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ ตอนโตเนี่ยก็จะมีกัดชมพูบ้างนิดหน่อย นะครับถกลพระเกียรตินะครับอันนี้ถกลพระเกียรตินะครับ อันนี้ลูกไม้ นะครับลูกไม้ของอสวนมาลัยทองนะครับก็จะคล้ายๆกับ ณเมืองนนท์ผสมกับมณีล้อมเพชรนะครับคล้ายๆ นะครับสำหรับต้นนี้นี่ก็เป็นลูกไม้ นะครับ ลูกไม้เนี่ยหน้าชมพูนะครับ นี่ก็ลูกลูกไม้เหมือนกัน สายเขียวลูกเจ้าวังนะครับ อีกต้นหนึ่งก็จะเป็นหน้าหน้าแบบเหมือนลายปลาคาร์ฟนะครับ ก็ไปเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็มีนางรากสดนะครับเนี่ย นางรากสดอันนี้เป็นหน่อนะครับหน่อ นี่นางรากสด เพียงแต่ว่าเขายังไม่ป้ายให้เห็นแค่นั้นเอง แต่ว่าแยกหน่อมานะครับ อันนี้ก็ลูกไม้เยอะมากเนี่ย ลูกดกเลยนะครับ นึกว่าผักกาดนะ <laughs> ดกมากนะครับ อันนี้ก็ลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ลูกไม้นี่ ลูกไม้นี่ก็เป็นสายเปรอะนะครับ สายเปรอะเปรอะแบบนี้ สีเปรอะเปรอะนะครับ ถ้าใครชอบสีแบบนี้ หรือใครชอบขาวบริสุทธิ์ก็มีนะครับ มีมีลูกไม้นี้มีหลายหน้านะครับ มีหลายหน้านะครับ ก็พวกนี้เราก็เปลี่ยนกระถางเข้าตู้ไปแล้ว เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์หนึ่งจะมาอัปเดตให้ดูตอนนี้ให้เขาอยู่ในตู้เพื่อที่จะพักฟื้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะพักฟื้นก่อนนะครับ อยู่ในตู้นี้นะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็มาพูดคุยนะครับ พูดคุยกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ช่องเงียบหลายท่านก็รอที่จะติดตามไม้ใหม่ๆ หรือว่าต้นใหม่ๆ จากสวนบอนสีพระทำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับกำลังจะเคลียร์ตู้ทำความสะอาด ตอนนี้เพิ่งจะทำไปได้สองแถว สองแถวเนี่ยครับ สองแถวก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หกตู้นี้ก็ โอ้ เป็นร้อยกระถางอยู่นะ เพราะว่ามีทั้งกระถางเล็กกระถางใหญ่ที่นี่เราก็มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนกระถางด้วย เปลี่ยนใบไม้ด้วย พอใบไม้หมดเราก็ต้องชะงักไว้ก่อน รอใบไม้ชุดใหม่มาก็ค่อยมาผสมแล้วก็ปลูกกันต่อนะครับ ในการเลี้ยงบอนสี การปลูกบอนสีเนี่ยต้องมีเวลานะครับ มีเวลาให้กับเขาแล้วก็ คือบางทีเราเสร็จจากงานจากศาสนกิจมาเราก็มาดูบอนสีนะครับ มาพักผ่อนดูสีสันของเขานะครับ จากที่หลายๆคนอาจจะเหนื่อยๆจากงานนะครับ มาดูบอนสีก็เกิดกระชุ่มกระชวยรู้สึกมีความสุขเพลิดเพลินไปกับสีสันของบอนสีนี่เนี่ยที่ที่บอกว่าแยกหน่อไว้เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือโคราคะเทวี ไม่ใช่น้อยๆแล้วกระถางข้างในนะก็มีลูกแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ดูสีสดมากนะครับ สดมากๆเนี่ย สีขาวบริสุทธิ์เลยเห็นไหมครับนี่โคราคะเทวี คือสีนวลมาก ขาวนวลอ่ะ ขาวนวลดู ขาวนวลแต่อันนี้ขาวแบบ ขาวแบบไว้แบบขาวจั๊วะนะ <laughs> แต่อันนี้ขาวแบบซอฟๆอ่อนๆนะครับ มีหลายขาวเนาะเนี่ยนี่โคราคะนะครับ โคราคะแล้วเนี่ยมีลูกแล้วด้วย ส่วนตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้กระดูกเขียวเนี่ย พื้นขาวนะครับ ขาวขาวแบบขาวเข้มเนาะ มันก็มีขาวเข้มขาวอ่อนนะครับ ขาวมันก็มีหลายขาว ขาวนวล ขาวจาง ขาวควันบุรีอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย ก็เป็นลูกไม้แล้วก็ อันนี้เป็นโคราคะนะครับ ฝั่งนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้นี่ลูกไม้กระดูกเข้มๆเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยงตอนฟอร์มโตๆนี่ก็คงสวยไม่น้อยเพราะว่าโทนเข้มๆนี่มันสะดุดตานะครับเวลาเรา เห็นเนี่ยเดี๋ยวตอนโตเนี่ยแล้วยิ่งเส้นเข้มๆแบบนี้นะครับปลูกไป เชื่อว่า ต้องสวยออกออกมาสวยแน่ๆนะครับออกมาสวยแน่ๆส่วนต้นนี้เราก็ดูว่าเขาจะไปในทิศทางไหนเนี่ยอันนี้ไม่รู้ว่าเหลืองหรือว่าเขา <laughs> ไม่รู้ว่าเหลืองหรือว่าเขาด่างแบบนี้นะครับแต่ก็ดูกันต่อไป นะครับหลายๆต้นถ้าเกิดต้นไหนมัน ฟอร์มไม่สวยเราก็จะคัดออกนะครับคัดนี่หน้าขาวๆอย่างนี้ก็สวย นี่หน้าอย่างนี้ก็สวยนะครับเนี่ย สวย เนี่ยนี่ก็ลูกไม้ มีหลายต้นอยู่นะครับลูกไม้ใครมาที่สวนก็เดี๋ยวแบ่งให้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวแบ่งให้เลยนะครับสำหรับลูกไม้ นะครับใครที่อยากจะมาชมที่สวนช่วงนี้อยู่ในช่วง ทำความสะอาดแล้วก็ ปรับเปลี่ยนดินนะครับสวนก็อาจจะไม่ได้ เรียบร้อยเท่าไหร่อาจจะยังรกๆอยู่นะครับเพราะว่าต้อง เปลี่ยนกระถางต้องล้างตู้ทำความสะอาดนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ช่วงหน้าหนาวมันก็มีเพลี้ยไฟลายแดงบ้างนะครับถึงมากที่สุดนะครับ <laughs> แล้วก็มีหลายๆต้นที่ยังทำจำนวนอยู่แล้วก็อยู่ในช่วงพักฟื้นนะครับวันหลังก็จะไปอัปเดตตู้อนุบาลฝั่งโน้นให้ดูนะครับมีทั้งบอนที่เราผ่าแล้วแล้วก็มีจำนวนอยู่ก็จะไปอัปเดตให้ชมว่ามีชนิดไหนบ้างนะครับส่วนในตู้นี้ก็ ส่วนหนึ่งนะครับก็ย้ายมาจากฝั่งโน้นนะครับมาอนุบาลไว้เพราะว่า ตู้ฝั่งโน้นก็เต็มเหมือนกันนะครับเกิดจากการผ่าหัวแยกหน่อก็อัดอยู่ใน ตู้นั้นจนเต็มแล้ว นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมถ้าหากทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบอนสีพระทำจะพาไปอัปเดตไม้อีกหลากหลายชนิดเลยนะครับที่จะพามา ที่จะพาไปชมนะครับบอนสีชนิดต่างๆตับต่างๆบอนเก่าบอนใหม่ก็จะพาไปชมมีโอกาสก็จะพาไปชมสวนอื่นๆด้วยนะครับอย่างที่ อี พี ก่อนๆเนี่ยก็สวนบอนสีร้อยเอ็ดนะครับก็มาลงให้ดูแล้วแล้วก็เดี๋ยวมีอีกหลายๆ อี พี เลยที่จะ ไปชมสวนอื่นๆนะคอยติดตามรับชมได้เลยแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำด้วยนะครับใครที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร